สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งโดยประมาณค่ะ เอ่อ ทางผู้จัดสั่งให้ยุติทำการแสดงเนื่องจากว่าฝนตกบ่เศร้าแบบตกแห้งเลยวังหนึ่งตอนนี้ก็ยังตกแห้งอยู่ค่ะ เพิ่งจะล่ำได้เข้าฉากแรก แต่ก็ต้องได้อยู่ทำการแสดงเพราะว่ามันมันบืนบ่ไหวอีหลีน้องๆก็ได้เต้นตากฝนหมอลำก็ลำตากฝนนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเมืองเลยสุขทุกคนเด้อวันนี้ลูกหลานสิได้เดินทางไปทำการแสดงต่อ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะบิ๊กซี่โคราชค่ะพี่น้อง ตกแห้งอีหลี <laughs> มันมันตกจนแบบบ่ไหว พี่น้องมาให้กำลังใจบักหลายแล้วก็มีมีหลังคาให้นั่งแต่ว่า มันก็จืดเนาะพี่น้องเนาะต้องขออภัย ในความบ่สวยบ่งามและในหลายๆอย่างทั้งอุปกรณ์การแสดงเรื่องขนเรื่องชุดจังซี่นะคะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเฮากลับมาทำการแสดงใหม่ก็สิได้พร้อมกว่านี้ <laughs> ฝากความไปหาอ้ายผู้หนึงเด้อเพิ่นสิเอาทิปมาให้ร้อยนึงแต่ว่าค่าฟ้อนอยู่ลงไปเอาบ่ได้ <laughs> ก็เลยบ่ได้ทิปจักบาทมื้อนี้โอ้ย เสียใจ <laughs> แต่พอเป็นหยังค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ฝนมันตกแรงมากเราก็เอ่อทำเต็มที่แล้วนะคะตอนนี้ตีหนึ่งกับสมมาพระควรแกเวลากับสิได้เดินทางไปโคราชต่อนะคะขอบคุณอีพ่ออีแม่ผู้มาให้กำลังใจด้านหน้าเวที <laughs> สู่ข้างอีหลีหัวเปียกว่าท่านแดนี่อยู่ค่ะเดี๋ยวแน่ไปเก็บของแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันที่โคราชแล้วก็เราก็จะกลับมาอีกทีอยู่นะคะคิวงานเมืองเลยเขาก็ ยังหลายอยู่นะคะขอกำลังใจด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้องเนาะมันสิเข้าหน้าหนาววันนี้ฝนก็อาจสิแบบว่ามาส่งท้ายจังซี่แหมนะคะยังไงก็พี่น้องผู้มาเบิงหน้าฮ้านก็กินยา แน่เด้อ <laughs> รักษาสุขภาพด้วยนะคะหลายๆพื้นที่นะคะเด้อขอบคุณทางผู้จัดด้วยนะคะเตยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โคราชนะ